สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับท่านไหนที่ทำสายขาวอยู่นะครับหรือว่าทำในสายที่เป็นปกติเนาะ แล้วก็ไม่ได้มีการปั่นไม่ได้มีการทำอะไรที่มันผิดปกตินะครับก็จะแนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือ Google Search Console นะครับตัวนี้ ถ้าเราลองหาดูนะครับว่า ตัว Search Console คืออะไรนะครับก็คือจะช่วยในการตรวจสอบนะครับแล้วก็ดูแลให้เว็บไซต์ของเราปรากฏในในการค้นหาของ Google นะครับตลอดจนแก้ปัญหานะครับ ในกรณีนี้ทำยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ก็ให้เราพิมพ์ไปเลยนะครับว่า Search Console นะครับแบบนี้ Search Console นะครับแล้วเขาก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ เดี๋ยวผมออกให้ดูก่อนนะ นี่ก็จะขึ้นมาเป็นประมาณนี้นะครับก็เราก็คลิกเป็นเริ่มใช้งานไปเลยนะครับในกรณีที่มีเมลของ Google อยู่แล้วนะครับหรือว่ามี Gmail อยู่แล้วเนาะ ก็สามารถล็อกอินเข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาแล้วนะครับเราก็เข้ามาในส่วนของตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่เพิ่ม property ข้างล่างนะครับจากนั้นนะครับเราเลือกเป็นคำนำหน้า ยู อาร์ แอล นะครับตรงนี้ ผมก็ไปก๊อปเว็บผมมานะครับอันนี้ก็คือ ten ยี่สิบเอ็ด ดอท โอ เค ดี ดอท คอม เนาะ copy นะครับ แล้วก็แปะไปนะครับแบบนี้เรากดดำเนินการต่อนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีในส่วนของการยืนยัน property นะครับซึ่งจะมีไฟล์ ให้ไปแปะที่เว็บเราเหมือนกันนะครับในในกรณีที่เราติด Google Analytics ไปแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้จากคลิปที่แล้วเนาะเขาก็จะทำการยืนยันเป็นเจ้าของโดยอัตโนมัตินะครับก็ไปที่ property ตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้ก็บอกว่า เอ่อจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับจัดทำเว็บไซต์เนาะ เรานะครับในกรณีที่เราทำเว็บไซต์ขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวเนื้อหาขึ้นมาใหม่นะครับให้เรานะครับทำการ Copy นะครับในส่วนของตัว โอ้อันนี้เดี๋ยวจะสอนต่อไปนะครับ <laughs> ให้เรานะครับไปดูในส่วนของตัว ตัวหน้าเว็บเรานะครับแล้วก็สมมุติว่าเป็นอันนี้เนาะก็ให้ copy ยู อาร์ แอล อันนี้มาเลยนะครับ copy เนาะแล้วก็ไปแปะนะครับในส่วนของตัวตรงนี้นะครับกด paste ไปนะครับ ก็กด enter นะครับ ทาง Google เนี่ยทางตัว Search Console นะครับเขาก็จะมีหน้าที่ที่จะรวบรวมข้อมูลนะครับแต่ว่าในกรณีนะครับลองดูนะครับอันนี้ก็คือ ยู อาร์ แอล ไม่ได้อยู่ใน Google นะครับเห็นไหมครับหน้านี้ไม่ได้มีการจัดทำดัชนีนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ขอการจัดทำดัชนีไปนะครับ หนึ่งก็คือเพื่อให้บอทเข้ามาเก็บข้อมูลในเว็บเรานะครับแต่ มีข้อแม้อยู่หนึ่งหน่อยหนึ่งก็คือไม่ต้องทำบ่อยนะครับก็คือกดจัดทำดัชนีไปนะครับแค่ เอ่อถ้าสมมุติว่ามีการอัปเดตใหม่นะครับก็ request ให้มาเก็บข้อมูลได้เลยนะครับแต่ว่าถ้า ไม่ได้ทำใหม่นะครับ ก็ไม่ต้องกดนะครับถ้ากดเยอะเนี่ยเดี๋ยวเขางอนนะครับ <laughs> ก็คือในกรณีนี้เดี๋ยวเราก็กดไปนะครับ เป็นการขอทำจัดดัชนีนะครับ เขาก็จะไปเก็บข้อมูลมาให้นะครับ แล้วก็ไปอยู่ในอันดับการแสดงผลต่างๆนะครับ เพิ่มอันดับนะครับ ตรงนี้เป็นการเพิ่มอันดับนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ก็ถ้าใครนะครับ ติดตั้งตัว Analytics เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะแนะนำตัวนี้อีกอันนึงนะครับ คือตัว Search Console เนาะ เพื่อที่เราจะใช้ในการ Submit นะครับ ยู อาร์ แอล ของเราเหมือนเมื่อก่อนที่เคยทำนั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวนี้ใช้งานง่ายกว่ากันเยอะเลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ในส่วนของตัว Search Console นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองใช้งานดูแล้วก็ลองส่ง จัดทำดัชนีดูนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ